ชี้เป้ารถมือสองสภาพดีกับ PD Auto Car ทางเราไม่ใช่เต้นรถหรือผู้ขายรถแต่อย่างใด เป็นเพียงช่องทางการประชาสัมพันธ์ นำเสนอเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง เป็นสื่อกลางเพื่อเพิ่มการมองเห็น ให้กับทั้งผู้ขายและผู้ที่กำลังหาซื้อรถอยู่ หากดูแล้วสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง โดยจะมีรายละเอียดการติดต่อตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป สำหรับวันนี้รถที่เราจะนำมาเสนอนั้นคือ รถกระบะ Toyota Tiger Hilux D4D ตัวถัง 4 ประตู คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 cc รหัส 2KD อัดอากาศด้วยระบบเทอร์โบ รุ่นนี้ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 101 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 260 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 3,600 รอบต่อนาที ห้องเครื่องสวยสะอาด ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เบรกมืออยู่ตรงคอนโซลหน้า เป็นแบบก้านดึงตรงรุ่นตามยุค ตัวถังเป็นตัวถังแบบ 4 ประตู สภาพสวยงาม ยางดอกเต็มใช้งานได้อีกยาวๆ กระจกทุกบานติดฟิวส์กรองแสงมาให้เรียบร้อย กระจกมองข้างครอบด้วยโครเมียม กระจังหน้า ชุบโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้า โคมไฟเป็นแบบโคมใส หลอดให้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจน รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเองได้ กระบะท้ายสามารถบรรจุของได้เยอะ และไฟเบรกดวงที่ 3 จะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้าย ให้ความสว่าง แสดงสถานะชัดเจนเวลาแตะเบรก ไฟท้ายสวยงามตรงรุ่น ล้อได้เป็นล้อแม็ก สวยงามตรงรุ่น ภายในสะอาดกว้างขวาง คอนโซลเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ไม่หรูหรา เน้นใช้งาน มีช่องแอร์มาให้4ช่อง ช่องแอร์เป็นทรงสี่เหลี่ยม พวงมาลัยไปแบบ3ก้านควบคุมง่าย จับถนัดมือ และเป็นแบบ power ช่วยผ่อนแรง กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทั้ง4ที่นั่ง รวมถึงแผงประตูข้างก็เป็นผ้ากำมะหยี่เช่นกัน เบาะสามารถปรับได้4ทิศทาง ตอนหลังไม่สามารถปรับได้ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 129,000 บาท รถอยู่จังหวัดกำแพงเพชร หากสนใจจะมีเบอร์โทร และรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป สามารถติดต่อกับเจ้าของรถหรือผู้ขายได้ โดยตรงและไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถด้วยตัวท่านเองทุกครั้งก่อนทำการซื้อขาย